สวัสดีครับ ส่องพระประจำวันวันนี้นะครับ ก็ มีพระอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ มา ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ก็บอกได้นะครับ พอดีผมได้มาในจำนวนที่ เยอะมาก คือสองร้อยกว่าองค์นะครับ เป็น มีอยู่สามพิมพ์นะครับ สามพิมพ์หลักๆก็คือพิมพ์วัดเกตนะครับ พิมพ์วัดเกตพิมพ์ปกโพนะครับแล้วก็คะแนนนะครับ เป็น พระวัดวังหินนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับปี สองห้าสองศูนย์นะครับปีสองศูนย์นะครับ นะครับ ก็พระชุดนี้นะครับ ที่ได้รับความนิยมคือราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่แพงมากนะครับแต่ว่าก็มีราคาเล่นหานะครับไม่ใช่เป็นพระที่ไม่มีราคาเล่นหา ในวงการก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่นะครับแต่ว่า ราคาไม่แพงนะครับถ้าขายปลีกผมเห็นขายกันอยู่เนี่ย ขายกันอยู่ประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับหลักสิบต้นๆถึงหลักร้อยต้นๆนะครับ ที่พระรุ่นนี้ที่ได้รับความนิยมก็คือมาจาก หลวงพ่อเริ่มนะครับหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเฌอนะครับจุกเฌอชลบุรีนะครับไม่ใช่ฉะเชิงเทรานะครับ จุกเฌอชลบุรีที่ดังๆนะครับ ท่านเป็นผู้ปลุกเสกพระชุดนี้นะครับก็เลย พระชุดนี้ก็เลยมีความนิยมนะครับแต่จริงๆท่านไม่ได้สร้างพระชุดนี้นะครับ ท่านก็จะสร้างอีก อีกวัตถุมงคล ที่เรารู้จักกันนะครับผมก็ไม่ไม่ ไม่ค่อยจะชำนาญทางสายทางนั้นนะครับ ก็แค่รู้มาว่าพระชุดนี้ เป็นพระที่หลวงพ่อเริ่มวัดจุกเฌอนะครับเป็นผู้ ปลุกเสกนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดวังหินนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ พระเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะมีคราบสกปรกนะครับเพราะว่า เหมือนเจ้าของเขาเก็บไม่ดีนะครับเนี่ย นะครับ แต่ก็จะมีแบบเลี่ยมเดิมนะครับเราก็จะรู้ว่าพระข้างในเนี่ย ไม่ใช่เป็นสีลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นสีขาว อย่างองค์นี้ก็จะเป็นลักษณะสีขาวนะครับ ก็จะสะอาดแต่ว่าก็จะมี คราบสิ่งสกปรกติดอยู่นะครับเนี่ยนะครับ แต่เป็นพระที่สวยมากนะครับคมมาก เนี่ยนะครับ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ปกโพข้างหลังก็จะเขียนเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย เนื้อก็จะเป็นสีขาวๆเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พิมพ์คะแนนนะครับพิมพ์คะแนนก็จะมีอยู่แค่สององค์ มีอยู่แค่สององค์เท่านั้นนะครับด้านหลังก็จะเขียนเหมือนกันเลยมีเหมือนกันเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ พระนะครับทั้งหมดนะครับมี มีอยู่ทั้งหมดสองร้อยสิบสี่องค์เลยนะครับแบ่งเป็นพิมพ์วัดเกตแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสององค์ แล้วก็ปกโพนะครับแบบนี้เจ็ดสิบองค์แล้วก็คะแนนสององค์นะครับ ท่านใดที่ ต้องการพระเอาไว้แจก เป็น วัตถุมงคลเป็นของขวัญ เป็นของชำร่วยในงานแต่งในงานมงคลในงานอวมงคลงานวันเกิด หรือว่า แจกเราเป็นผู้ใหญ่เราแจก เราอยากแจกพระให้กับลูกๆหลานๆ ที่เข้ามา ให้ของขวัญเราหรือว่าให้พรเราอย่างเงี้ยเราก็ให้เป็นของขวัญ แบบนั้นก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับมีมีเยอะนะครับเดี๋ยวให้ให้ดูรูปนะครับ เนี่ยนะครับจะเยอะมากเลยครับ ใส่กล่องไว้ นะครับเยอะมาก ถ้าใครต้องการเอาไว้แจก ญาติพี่น้องหรือว่า ลูกๆหลานๆหรือว่าเอาไปเป็น ของชำร่วยนะครับ ของชำร่วยแบบนี้ดีมากเลยนะครับผมว่านะ พระดีปีลึกแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ท่านใดต้องการเหมานะครับเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้ไม่เกินร้อยครับไม่ไม่ถึงร้อยแน่นอนครับ เป็นพระดีพระแท้ เกจิดังปลุกเสก ใครได้ไปเป็นของฝากของขวัญ หรือว่าได้ไปในงาน มงคลของเรานะครับก็ ผมว่าน่าจะดีใจนะผมว่าเขาก็น่าจะเก็บไว้แหละเป็นผมผมก็เก็บไว้นะ ถ้ามีพระที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แจกเรานะครับ โอเคครับถ้าใครต้องการก็ทัก inbox มาได้นะครับ พระแท้ทุกองค์นะครับ พระดีปีลึกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ